จ้าเอในยามเช้าที่สดชื่น ลุกๆแม่จ๋า เนี่ย สั่งดินมาแล้วอันนี้ไม่ได้ให้เขา เกรดเพราะว่าแม่น่ะ ต้องค่อยๆตักดิน ไปถมข้างในนี้ นี่ข้างในเนี่ยข้างใน ตอนนั้นงบหมดก็ยังไม่มีดินใส่ปรับพื้น เพื่อที่ตรงนี้เป็นที่จอดรถ เนี่ย ตรงนี้ก็จะกั้นเป็นห้องอีกห้องหนึ่ง <laughs> ที่เห็นมีกล่องโฟมมีขยะอะไรอย่างเงี้ยมากมายก็คือขยะแห้ง ที่แม่ไม่เผาเพราะว่าเขาเป็นประโยชน์นะ เป็นประโยชน์ไงเพราะไอเวลาเราเอาดินมาหรือทำปูนนะเอาดินมาแล้วก็มาปรับดินก่อน แล้วเราก็ เอาโฟมเนี่ย ทำเป็นบล็อกเทปูนนะบนดิน เทปูนบนดินแล้วก็เหมือนเราปูพื้นไปเลย นะ ปูพื้นไปเลยแล้วก็ จะไม่ซุดเนี่ยขยะก็เป็นประโยชน์แม่จะแยกขยะแห้ง ขยะเปียกขยะเปียกก็เป็นน้ำก็รดน้ำต้นไม้แล้วที่เป็นเศษอาหารก็มีไก่ของ ญาติ เขาก็มาขอกินทุกวันเหมือนกันเพราะไก่เขาจิกอาหารกิน แล้ว ท่อน้ำนี้ ท่อน้ำแม่สั่งมาเพื่อจะทำที่เก็บน้ำฝน แต่ยังไม่ได้ทำก็หยุดก่อนก็ถังก็ <laughs> เลื่อนไปเลื่อนมาแม่ก็เลื่อนเองเนาะ เลื่อนเองแล้วก็ ตอนแรกก็จะ วางไว้แบบนี้เพื่อจะเอาของเก็บไว้ได้ แล้วพอเราจะย้ายเราก็ พลิกขึ้นมาก็หนักเหมือนกันแต่เราใช้ เครื่องทุ่นแรงแบบนี้ถ้าเราทำอะไรเนี่ยเครื่องทุ่นแรงเราก็ใช้เจลงเหล็กนะงัดที่พื้นแล้วก็เอานี่ก้อนแล้วก็เราก็ ทำให้เขาล้มลงไปแล้วก็กลิ้ง กลิ้ง เพราะว่าเราทำคนเดียวเราก็ดูที่ว่าเราทำได้ดัดแปลงได้ จะได้ไม่เดือดร้อน เรียกคนมาช่วยเหลือเราเขาก็มีหน้าที่การงานไม่เอาลูกไม่ทะเลาะกันนะ เจ้าเสือน้อยเนี่ยชอบขู่น้อง อยู่ด้วยกันสิลูกเอ้ยอย่าทะเลาะกันเนาะ ทะเลาะกันทำไมเนาะอยู่ด้วยกันนะ อย่าทะเลาะกันเนี่ยเดี๋ยวนี้ให้เจ้ามิมี่กับแม่เขาออกมาอยู่ข้างนอกละ แล้วก็แม่ก็กลิ้งใช้วิธีกลิ้งเอา เนี่ยที่เห็นเป็นกองๆนี่ก็คือขยะแห้งพวกขวดพวกอะไรเงี้ย เราก็สามารถฝังลงไป ที่พื้น นะเนี่ย ตรงนี้ก็มีแต่พวกขยะเพราะว่าเราไม่ได้ปลูกต้นไม้แต่ถ้าเราปลูกต้นไม้เราก็ เอาหญ้า ตัดหญ้าเสร็จเราก็เอามาพื้นแล้วก็เอาดินกบแล้วอันนี้เราปลูกเป็นปุ๋ยปลูกต้นไม้ได้ อันนี้ยังไม่ได้ หนักหนัก ถ้าเราไม่ระวังว่าทำวิธีไหนนะ กระดูกขาเราแขนเราก็จะเป็นอันตรายเราต้องระวังด้วยตัวเองจ้า อันนี้หน้าที่การงานตอนเช้าก็ประมาณ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงออกมาจากบ้าน6 โมงเช้า6 โมงเช้าก็เดี๋ยวสัก8 โมง ก็พัก ทำนู่นทำนี่ ภารกิจส่วนตัว <laughs> นะ ขอให้ลูกๆของแม่ทุกคนทั้งประเทศไทยเรา สงบสุขนะปลองดองซึ่งกันและกันรักกัน มีอะไรก็เจรจากัน ด้วยใจเย็นอย่าใจร้อนวู่วามถ้าเราโมโหตอนพูดกันก็ไม่รู้เรื่อง มีแต่ความโกรธ แต่ถ้าเราช่วงเราโกรธเราก็ถอยมาก่อนแล้วก็พิจารณา ว่า เราควรทะเลาะกันไหมเรื่องอะไรแก้ไขกันได้ บ๊ายบาย อันน่าลูกแมวน้อยกอยใจของแม่เนี่ยคอยให้กำลังใจอย่าทะเลาะกันนะลูกมองหน้ากันเป็นไม่ได้อะไรต้องขู่กันอ่ะขู่กันก็ถือว่าคุยกันใช่ไหมตกลงกันด้วยดีนะลูกนะบ๊ายบาย